สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Fishing Relax รายการที่จะพาเพื่อนๆไปพักผ่อนกับการตกปลา
วันนี้ครับพวกเราก็มาอยู่กันที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ครับเขื่อนเขาแหลมก็จังหวัดกาญจนบุรีครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่แพแพพี่ช้างครับ
อ่า ให้ช้างช้างไม่ต้อง
ขุนช้างแพตกปลานั่นเองที่แบบใครๆเขาล่ำลือเลย
เออว่า
ว่าโอ้โหกินดีกินหนักกินดุวันนี้เราพวกเราก็จะลองดูว่ากินไหมครับ
เออรู้เรื่องเดี๋ยว
แล้วก็เดินทางกันเป็นยังไงชาลิฟ
ชาลีฟเลย
ก็การเดินทางก็พวกเราออกกันมาตั้งแต่เมื่อคืนประมาณ
เที่ยงคืนเนาะ
เที่ยงคืนใช่ครับเที่ยงคืนแล้วก็มาเรื่อยๆตามภาษา
อืม
ครับ
หนุ่มโสด
อ่า
อ่า
กูไม่เกี่ยวนะพูดเลย
เรียบร้อยเลย
วันนี้เราฉาย
กูไม่ได้พูด กูไม่ได้พูดกูไม่เกี่ยว
วันนี้เราฉายเดี่ยว
ตัดตัดตัด
เออ เออตัดใช้ตัดใช้
กูไม่ตัดด้วยกูไม่ตัดด้วย
วันนี้
ผมไม่ตัด
ครับก็
ตัดใช้ครับผม
ด้วยครับท่านผู้ชม
โอเคโอเคครับก็น่ามาเลยถึงนี่ประมาณถึงที่บ้านถึงที่ทางลงแพ
ลงแพ
อ่าประมาณตีห้าพอดี
ตีห้า
ตีห้าใช่
อ่าตีห้ากว่าๆก็โอเค
ฟ้าสางพอดีครับ
ใช่ครับมาสว่างเช้าที่นี่ก็
ใช่ มาถึงก็ได้แดดแรกพอดีเลยครับ
อืมน่าลอง
ใช่ครับผม
ก็เดินทางมาก็ไม่ไกลครับอากาศกำลังดีด้วย
อืม
ช่วงเป็นช่วงแบบปลายปลายปีแล้วครับอากาศเริ่มหนาว
อืมอากาศเริ่มเย็น
อืม
เริ่มเย็นตอนขับรถมาตอนคืนนี่มีหมอกตลอดทาง
แล้วก็ทางเลย
บอกตลอดทาง
เพื่อนๆที่จะมาช่วงนี้หรือช่วงต้นมกราก็เดินทางระมัดระวังด้วยครับ
ส่วนส่วนผมเนี่ย วันนี้ตั้งใจมาเลย เกิดมาไม่เคยได้ปลายี่สก เนี่ยแหละแพ้เนี่ยแหละจะเป็นยี่สกตัวแรกของผมหรือเปล่าเดี๋ยวไปรอดู
ทุกเทปครับผม
จะได้หรือเปล่า
ทุกเทปจะได้หรือเปล่า
ได้ตัว
แล้ววันนี้มากับกาลากินีกุ้งด้วย
แล้วใครที่สงสัยว่ามันออกมายังไงนะครับผม
ไอ้
กลับมาแล้วครับ ผมกลับมาแล้ว
ผมไปประกันตัวมาเรียบร้อยครับผมเอาของที่มันขโมยแม่ยายเอาไปคืนแล้วครับ
ทุย
ไปแดดแรกแล้ว
แดดแรกแดดแรก
หาปลากัน
จะไปดูกันครับว่าวันนี้จะได้ตัวไหม
ได้
ครับ
ตามกันครับ
ไปครับลุย
ลุย
ก็ มาถึงก็ ชาลีฟก็แยกแยกไปทำเบ็ดทำอะไรก็ส่วนผมวันนี้ก็หน้าที่หลักเลยครับ เหมือนเดิม ผสมเหยื่อ แน่ มาควิดแม่มันวันนี้มันมาด้วย เฮ้ยแม่งไม่โปรโมทให้แม่หน่อยเฮ้ย เออผมจะเล่าให้ฟังสมัยก่อนผมเรียนอาชีวะมันฉายามันคือกุ้งลูกเกี้ยง โหดปะ
มันใช้ระเบิดลูกเกียงเควียงคู่อริ
แม่ชื่อเกี้ยง นะครับ นี่มะควิดเราต้องขอบคุณแฟนๆมากเลยนะที่อุดหนุนมะควิดเราเยอะมากครับพูดเลยว่าเยอะมาก ก็จะพยายาม ขูดให้ไวหมักให้เร็ว
ส่งให้ทัน
ส่งให้แต่เรื่องส่งอ่ะผมผมขอขอขออนุญาตจริงๆครับบางทีถ้ามันมันเนี่ยมันถ้ามันคือตอนแรกๆมันยังจะไม่ค่อยดำขนาดนี้ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะ ถ้ามันไม่ดีก็ยังไม่อยากให้แต่ถ้าบางทีผมหลุดไปอย่างเงี้ย ก็ให้แฟนๆก็เอาไปทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับสักอาทิตย์หนึ่งเงี้ยค่อยเอาไปตกกันมาขั้นตอนแรก
ตอนนี้ก็ทำไม่ค่อยทันแล้วครับมะขวิดเพราะว่าแม่ผมทำคนเดียว
อืม เออพ่อไปไหน
ไม่ได้ไม่ได้ติดคุกแน่นอนพ่อผมพ่อผมขึ้นมากรุงเทพครับ
ไม่มีใคร ไม่มีใครชง
ไอ้ร้อนตัวว่ะ แม่งร้อนตัวว่ะ
ไม่มีใครชงไปทางนั้นเลยอ่ะ
แต่แต่วันนี้ผมผมจะลองดูครับจะลองเปลี่ยนดูปกติ จะใช้อันนี้เป็นหลักใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยผมจะทำเป็นน้ำหมัก ก็ลองดูก็เตรียมน้ำไว้
อืม
แล้วก็น้ำก็น้ำในเขื่อนครับแล้วก็ เดี๋ยวพี่ลงไป โอเค อ่ะจัดการเพื่อน ก็คลุกครับ นี่ มันก็จะกลายเป็นน้ำหมัก เออผมมีเคล็ดลับด้วยนะครับ การผสมมะขวิดโดยที่มือไม่เปื้อน
มึงบอกมันก็ไม่รับแล้วเนี่ย
อ้าวจริง ลองเพื่อนๆลองไปใช้ดูครับผสมมะขวิดโดยที่ไม่เปื้อนมือไงครับ
ทำไงครับ
ใช้กุ้ง ไม่เปื้อนมือผมแน่ถ้าผมใช้มัน กุ้งยศพ่อครัว
ตั้งแต่มาตกปลาได้ปลาไปเยอะๆก็โอ้โหดวงไม่ค่อยดีครับ <laughs> มาเป็นพ่อครัวดีกว่า ศุกร์เข้ามาเสาร์แทรกครับช่วงนี้
ติดคุกก็มึงออก
กูไม่เกี่ยวกับดวงอยู่ที่มึงทำตัว
ของแม่ยายวางไว้มึงไม่น่าไปขโมยกูพูดตรง
นี่ครับได้น้ำหมักแล้วครับ นี่ มาเพื่อน
ขโมย ขโมยทั้งทีเสือกเป็นทองปลอม
สูตร สูตร สูตรสองต่อหนึ่งครับ ขนมปังสองลำหนึ่ง ครับแล้วก็เอาลำขนมปังคนให้เข้ากันก่อนครับ เปิด
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ได้ปกติเพื่อนๆหรือว่า ผมเนี่ยแหละจะละเอาน้ำธรรมดาไล่ไล่น้ำใช่ไหมครับอันนี้เราก็เอาน้ำหมักปลาเชงเอ้ยน้ำหมัก มะขวิดเราไล่เลย
น้ำหมักยายเกี้ยง
อืมน้ำหมักยายเกี้ยงไล่เลยนี่
สัดส่วนเป็นไงครับน้ำนี่คือกะเอา
แล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบเลย ว่าว่าชอบแบบ
ร่วน
อืมว่าเหนียวหรืออะไรอย่างเงี้ย โอเค
วิธีจะดูว่า เราทำเข้ากันแล้วหรือไม่เข้ากันต้องดูไง
ลองจับดูครับ ลองจับดูว่า
ไหนลองเทให้ดูหน่อย
ไม่ไม่เหนียวมากร่วนๆเนี่ย ร่วน
อืมอันนี้คือที่ทางเราชื่นชอบ
ๆอืม
แต่เพื่อนๆจะทำยังไงก็แล้วแต่
ใช่
อยู่วะ สวย อืม ไหวปะ ผัดเปลี่ยนมั้ย
ยีลากเข้าเอง จุ่มเลยลิศยอมแล้ว เย็ดแค่หันไว้ครับยี่สกตัวแรกในชีวิต
อ่ะยกเลยพี่
ดูดีๆ
โอ้โห น่ามีสิบห้า
ไอ้ไอ้กุ้ง
สิบโลครับ แค่ตัวแรกในชีวิตครับ
ขยับ
ยี่สกตัวแรกในชีวิต โอ้โห
เดี๋ยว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 
เฮีย กระชังยังขาด
เดี๋ยว
ระวังไอ้ตัวนึงเอาเข้าข้างในดีกว่า เดี๋ยวเฮียกระชังยังไม่รอดเดี๋ยวพี่
เอาพี่
ยี่สกตัวแรกชีวิตครับ ดูครับ
เชฟครับเมื่อกี้เหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อกี้ก็คือผมย่างไก่อยู่
ตั้งนานก็ไม่แดก
ก็คือ ว่าผมย่างไก่ว่าจะกินข้าวกลางวันกัน เสร็จแล้วก็แกรกยาวเลยผมก็วิ่งไปหยิบกล้อง กลับมาก็ ไก่ก็เป็นไงครับ
สภาพนั้นเลยครับไก่
เป็นไก่เป็นไก่แถวแอฟริกาใต้ครับเขากินกันแบบนี้
ดับเยี่ยมครับ
แต่ว่าถ้า เราคิดว่าไหม้มันก็ไหม้นะถ้าคิดว่า ไม่ไหม้มันก็คือแค่เกรียมๆครับผม ก็อย่าไปกินหนังมันเดี๋ยวอ้วน
เฮ้ยใช้ได้ <laughs> อ่า
เฮียมก็ดูแดดส่องหน้ากู
ไอ้ที่ช้อนไปไหนวะ
ใส่กระเป๋า
ไหนวะ
นี่ไงบ่อ เสานี้นี่นี่ปอ
อ๋อ
กลางบอก
เฮ้ยตัวละครับ
น่าจะเป็นอะไร ไฟเดิมปะ
ลอยมาตัวใหญ่
เนี่ยตัวปิดตัว สามสิบมือ
น้ำหนักตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ค่อยๆค่อย
มันทำเองชงเองเลยเว้ยตัวนี้
ๆค่อยๆ
มานี่เปล่าเพื่อนมองไม่เห็น
เห็น
ถ่ายปลา
ปล่อยปล่อย
ดึงค้างไว้เฉยเออปล่อยมัน พอมันหยุดวิ่งก็ค่อยเราค่อยดึง
ไปไหนก็ไปเออไปไหนก็ไป
ไปปล่อยมันมันตื่นแล้ว นั่นเอาเออ
ตัวนี้อาจจะดื้อนิดหน่อย บอกแล้วต้องทำกับข้าว
ขวาไว้น้องขวาไว้ ขวาไว้กดเบ็ดแรงแล้วดึงขวาไว้
ไปแล้วมันไปถึงขั้นนั้นแล้วครับผม
นั่นไงเอาเบ็ดกูแล้วไปเลยสวายป่ะวะ
ผม
กูว่าสวายว่ะ อ๋อไม่ใช่เว้ย ไซส์เดิมอีกแล้วครับ
อีกนิดเดียว
งัดลอยก่อนเนี่ยกุ้ง เออดีแล้วทำถูกแล้วปล่อยมัน ไปไหนช่างมัน
ไม่ยอมเลยเว้ย
โอ้เอาดิ
โอเค
จับตัวให้ด้วยเพื่อนเดี๋ยวจะค้างไอ้ผู้หญิงค่ะ
ครับไซส์
อีกตัวแล้วครับผมเหยื่อมะขวิด
อ่าไซส์เดียวกันเลย
จากอุตรดิตถ์สุดๆเลยครับ อือหือกินดี ดู กำลัง
อื้อหือ
กำลังผสมเหยื่อใหม่
มาคุยใจเกลี้ยงครับผม
<laughs>
ดีเดตน้ำโพ
ทีเด็ด
เด็ดเลย
แม่กุ้งครับผม ตาม
ถ้ามันมาทางนี้มันเดินมันจะได้ไม่ทันเบ็ด
เดินมาซ้ายหน่อย
ตามมาเออ ตามมาอยู่ตามอย่างนี้เลยก็ได้ออกซ้าย เด้อปลาใหญ่ใจต้องนิ่ง เออ บอกมากเนี่ย ขึ้นยัง กุ้งไซส์ขีดกุ้งไซส์ขีด ปล่อยมัน
ปล่อยปล่อยปล่อย
เออคาคาขวาไว้กุ้งจ้ำขวาไว้ จ้ำไปทางขวาเออ ใหญ่จริงตัวเนี้ย สวยเพื่อน ลิฟกี่ตัวแล้ววันนี้
นี่ก็ตัวที่สี่
ของลิฟได้กี่ตัวแล้ว
สองละ
ไม่ธรรมดาเนี้ย
เอาว่าไม่หลุดตัวตัวที่นี่ก็คือตัวที่ห้าของวัน
แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าเมีย
เอ้ยเมียคนเดียวครับ
กูตัดออกตอนนี้
ขึ้นน้ำ
เยโดกุ้งไซขีด
ผมไม่ใช่กุ้งไซขีอีกต่อไป
โชว์ด้วยเพื่อนโชว์ด้วยโชว์ให้ท่าน
ให้เพื่อนๆอ่า ฮึบ
เย้ ไซส์นี้ทั้งนั้นครับไซส์สิบกว่าทั้งนั้น
ผมไม่ใช่กุ้งไซขีดอีกต่อไป นี่ครับ
โอเค
เดี๋ยวรับรางวัลจากสปอนเซอร์ไปยี่สิบ ตกยี่สิบได้ยี่สิบ สวย
มาได้ไงเนี่ย
มารับแขกช้าครับ
มาแล้วครับ มาประจำตำบล หมอที่ขับ ครั้งนี้แล้วผมมาเล่นไงเล่นซะ
โอ้โหกันเล่น เป็นสิบ
เล่นซะเชื้อโรคแพร่ระบาดเลยไม่มีหมอเลย
หมอมาโรงพยาบาลน่ะ
นี่ครับตัวแรกครับ
ทำไมหน้าเจือนๆ โอเคครับหมอก็หมอครับ
ไป นินเว้ย วู้ฮู้ ไอ้กุ้งของมึงมาแล้ว ของมึงมาแล้วเว้ย กูบอกแล้วนินชัวร์ เนี่ยครับที่กุ้งอยากได้มานาน โชว์เมนูอะไรเพื่อน
จะเผาเลยครับเดี๋ยวจะเผาเลย
ใช้ใช้เหยื่ออะไรครับผมนิน ใช้เหยื่ออะไรครับ
บอกควิดอีกแล้วนิน
ยอดมะขวิดนี่แม่งทุกอย่างจริงครับ เพื่อนกุ้งมาร้องมาทั้งวันแล้วครับอยากได้มากเลย นี่อ้วนเลยนี่ก็น่ามีเจ็ดแปดขีดได้
เอาเกลือ
เอาเกลือนะเนียนเลย
อืม อ่าเราก็ นำตะไคร้เข้ามาใส่ครับเพื่อดับคาว ก็ทุบให้พอหยาบ
ให้มันออกน้ำหน่อยครับ
ๆอ่า
จะได้มีกลิ่น
หอมหอมของตะไคร้นะครับ
ปลาเผามันมีเทคอยู่นะครับ ในการเผา ใส่เกลือเยอะครับ ถ้าใส่น้อยเวลาเราพลิกกลับด้านเกล็ดมันจะติดกับตะแกรงครับถ้าเราใส่เกลือน้อย
แกง
ใส่เยอะเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับเกลือ
เกลือถูก
ใช่
เกลือถูกกับปลา
ให้เยอะเลย
แต่ถ้าเกิดแบบว่าก็ใส่ทีละด้านก็ได้ครับ
ใช่
ถ้าด้านนี้ลงตะแกรงก่อนก็ใส่เฉพาะด้านนี้ก่อน แล้วกลับก็ค่อยใส่อีกด้านหนึ่งใหม่
ใช่
มันจะได้ไม่ไม่เปลืองเกลือเยอะครับ
เกลือถุงนี้ครับ ผมซื้อมาตั้งแต่ อี พี แรกนะครับ อี พี หนึ่ง กะจะกินแบบว่าปลานิลเผาแล้วไม่เคยตกได้นะครับปลานิลเวลาปอมาคนเดียวมันชอบได้ เวลาผมมาด้วยไม่เคยได้ เป็นอันนี้เป็นตัวแรกเลยครับ ที่เวลาผมมา แล้วได้ปลานิลเลยจัดไปเลยครับ นี่เกลือถุงแรกเลยครับ ตั้งแต่ อี พี แรกเลยครับ ได้ใช้แล้วครับวันนี้ครับยอดครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูวันนี้ครับ นิลย่างสมุนไพรครับ หรือปลาเผานั่นเองครับ เราไปดูกันครับว่า ข้างในเป็นยังไงบ้าง ดูครับข้างในเนื้อข้างในว่าจะน่ากินขนาดไหนครับ
ผมไม่น่านะ อืม
โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆครับ โอ้โห ตัวนี่ไซส์นี่กำลังสวยเลยครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆ โอ้โหเจ๋วเลยครับ อือหือ นี่ฮะ
อืม
สุดยอดครับ ดูครับ อือหือย่างกำลังดีเลยครับ ลองเทสหน่อยครับ
เออแข็งดีอารมณ์เออ
ไปเพื่อน
นี่ครับ กินคู่กับน้ำจิ้ม Fishing Relax ครับ อืม นะครับ
อื้อหือหวานจัดเลยครับผม
เดี๋ยวขอผมลองบ้างครับ
หวานจัดเลยครับ
อุ้ยมัน ดูเนื้อครับ ผมแหวกให้ดูอีกทีครับ เน้นๆเลยครับนี่ดู
เรื่องแหวกกุ้งเก่งมาก อื้อหือเป็นก้อน
โอ้โห เนื้อแน่นเลยครับ
อือหือ
อือหือ นี่ครับ
หวานจริงครับหวานหวาน
จิ้มซีฟู้ดใส่ไปหน่อยครับ จิ้มซีฟู้ด
หวานจริงครับผม
เหยาะหน่อยครับ นี่ครับ โอ้โห
คือตอนเนี้ย
นี่ครับ
คือคุณผู้ชมเห็นผมแล้วแต่ว่าผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นเห็นชาลีฟที่ถือกล้องตอนนี้มาก
อื้อหือ
คือ ปากเปียกมาแล้วครับผม